Hello everyone, today I am here to talk to you about relative clause. Please enjoy. What is relative clause? Relative clause นะคะ คืออนุประโยคที่ทำหน้าที่ขยายคำนามที่อยู่ด้านหน้าตัวมันเอง จึงเปรียบเทียบหน้าที่ได้กับ adjective ปรากฏร่วมกับ relative pronouns who, whom, which, that, whose หรือว่าปรากฏร่วมกับ relative adverb อย่างใดอย่างหนึ่ง when, where, why ค่ะ Relative pronouns Relative pronoun นะคะ มีหลักการใช้ดังนี้ หนึ่ง Who หรือ whom นะคะ ใช้ who หรือ whom หรือ that เมื่อต้องการสื่อถึงคน สอง Which ใช้ which หรือ that เมื่อต้องการสื่อถึงสิ่งของ สาม Whose ใช้ whose เมื่อต้องการสื่อถึงการแสดงความเป็นเจ้าของทั้งคน สัตว์ และสิ่งของ แทน adjective แสดงความเป็นเจ้าของอื่นๆ เช่น my, his, her, your เป็นต้น Who, which, that สามารถละได้หากทำหน้าที่ขยายกรรมของประโยค เช่น That's the weight which I am going to buy. จะไม่ละหากทำหน้าที่ขยายประธานของประโยค เช่น The man who drives that car is very rich. Whom สามารถใช้แทน who ได้ หากทำหน้าที่ขยายกรรมของประโยค มักนิยมใช้แทน who หรือ that หากอยู่ด้านหลัง preposition เช่น That's the person to whom I was talking to a few months ago. Whose จะไม่ละในกรณีใดๆทั้งสิ้น เช่น That's the woman whose daughter is a lawyer. Relative adverb Relative adverb นะคะ จะมีหลักการใช้คือ หนึ่ง When or that ใช้ when หรือ that เมื่อต้องการสื่อถึงเวลา ซึ่งสามารถละได้ เช่น That's what the time when หรือ that I live in California. สอง Where ใช้ where เมื่อต้องการสื่อถึงสถานที่ เช่น The shop where I bought your present is very near your home. สาม Why ใช้ why เมื่อต้องการบอกเหตุผล มักจะตามหลังคำว่า reason โดยเราสามารถละ why ได้ เช่น She was sick, that's the reason she didn't come to work. Defining relative clause.
การให้ข้อมูลที่จำเป็นซึ่งสำคัญต่อความหมายของประโยคหลัก ไม่ต้องใส่คอมมาคั่น ปรากฏร่วมกับ who, which, that, whose, where, when, the reason why เช่น The man who bought our car lives next door.
Non-defining relative clause.
การให้ข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งไม่สำคัญต่อความหมายประโยคหลัก ต้องใส่คอมมาคั่น ปรากฏร่วมกับ who, whom, which, whose, where หรือ when เช่น The woman who was nineteen years old walked very slowly. Thanks for attention.
Thanks for attention.